มีผู้คนจำนวนมากไม่ค่อยทำตามกฎหมายในการจอดรถวันคู่วันคี่ทำให้การจราจรนั้นติดขัด ทางคณะผู้จัดทำจึงได้คิดค้นเครื่องตรวจจับรถจอดผิดฝั่งของทางจอดรถวันคู่วันคี่ เพื่อทำให้ผู้คนนั้นมีระเบียบในการจอดรถมากขึ้น โดยใช้เว็บแคมร่วมกับแพลตฟอร์ม Sira Call ช่วยในการตรวจจับผู้กระทำผิด และแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อตรวจจับผู้ที่จอดรถผิดฝั่ง 2. เพื่อช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจในการตรวจจับและรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจราจร ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะเลือกใช้เป็น Button Run นะครับ เพื่อส่งข้อมูลว่าเราเริ่มต้นใช้งานไปยังวิดีโอไฟล์นะครับผม แล้ววิดีโอไฟล์ที่เราเลือกมานะครับผมตามจริงเราต้องใช้เป็นตัวเว็บแคมนะครับผม ตัวนี้นะครับ แต่เนื่องจากเราไม่มีภาพจำลองในสถานการณ์จริงนะครับผม เราเลยเลือกมาเป็นวิดีโอแทนนะครับ ก็เลยใช้ตัว debug นะครับผม เพื่อแสดงผลวิดีโอไฟล์ตัวนี้นะครับ และใช้เป็น wireless ตัวนี้นะครับผมเพื่อเล่น loop นะครับผม wireless ตัวนี้จะส่งข้อมูลไปยัง wireless ตัวนี้นะครับผม แล้วมาตั้ง delay ตรงนี้เป็น0นะครับ เพื่อให้มันทำงานซ้ำกันไปเรื่อยๆเป็นภาพนะครับผม และจากวิดีโอไฟล์ตัวนี้ก็จะส่งข้อมูลไปยัง Deep Detect นะครับ และ Deep Detect ก็จะแสดงผลออกมาเป็นแบบตัวนี้นะครับผม เพื่อจับเป็นรถหรือเป็นคนอะไรอย่างนี้นะครับ และ Deep Detect ก็จะส่งมาอีกตัวหนึ่งก็คือ if else นะครับ ซึ่ง if else มันจะแยกเป็น true และ false นะครับ ซึ่งเราจะให้เป็น true เป็น image capture นะครับผม และส่งไปยัง Line ให้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผม แล้วก็ให้แสดงเป็นตัวหนังสือนะครับผมว่า find car นะครับผมว่าเจอรถนะครับ แล้วก็จะมีเสียงดังขึ้นว่าพบรถนะครับ ประโยชน์นะครับผมช่วยให้สังคมมีระเบียบวินัยเพิ่มมากขึ้น และช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่นะครับ